เอ่อขออนุญาตสอบถามพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์นิดนึงว่า
ครับผม
ทำไมถึง ซื้อรถ Mitsubishi กับ มิตซูออโต้
สิ่งแรกเลยนะครับที่เรามองก็คือหนึ่งเรื่องการบริการ นะครับเรื่องการบริการของ
ครับผม
ฝ่ายขาย
ครับ
สองมาก็คือเรื่องคุณภาพของตัวรถ
ครับ
นะครับสาม อันนี้คือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับบริษัทนะครับและสำคัญราคา
อ๋อ สำคัญ
ส่วนเรื่องการบริการก็คือมีการ ถามและตอบโจทย์ได้ดี
<laughs> อืม
ไม่มีการหนีและทิ้งในสิ่งแรกที่ ที่ทุกคน สนับสนุน
ครับผม
นะครับไม่ใช่ถามและเงียบถามและเงียบอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ดี
ครับผม ครับผม
นะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ทางบริษัทเราก็ พอรับกับสิ่งที่ ที่ให้มา
ครับผม
ได้อยู่
ครับผม
นะครับไม่ถึงกับหนักและไม่ถึงกับเบา นะครับ
เน้นความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับซึ่งมิตซูตอบโจทย์
เน้นอ่านี่ก็หนึ่งสำคัญคือเรื่องประหยัดน้ำมัน
ครับผม
สำคัญคือว่าเป็นอีโก้คาร์
ครับผม
นะครับสิ่งแรก ส่วน ในเรื่องต่อไปก็คงน่าจะเป็นส่วนของการบริการ มีการโค กับฝ่าย service ของ Mitsubishi แต่ละศูนย์
ครับผม
ได้ได้ได้ดีพอสมควรนะครับถึงเราจะใช้รถอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็มีการดิวกับ
ครับผม
ช่างศูนย์
อื
ในเขตเขตนั้น
มครับผมครับ
แล้วก็มาปรึกษาช่างในเขตพื้นที่ที่เรามีอยู่ก็คือส่วนกลางก็คือในกรุงเทพ
ครับ
ว่าสิ่งสิ่งตรงนี้เราจะแก้ไขได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือมีการตอบโจทย์เราได้ดีพอสมควร
อืม ครับ ครับ
ครับผม
พูดง่ายๆ ขับรถแล้วอุ่นใจ
อ่าคือ
นะครับมีศูนย์ซ่อมทั่วประเทศ
ถูกมีศูนย์บริการชัดเจน
พอรถ นะฮะรถก็ได้ต้องเอาไปใช้กับที่ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่รถส่วนมากรถเราวิ่งต่างจังหวัดหลายหลายหลายคันอยู่พอสมควรนะตอนนี้นะครับ
อืมครับผมครับ
คือมีทั้งเหนือใต้อีสานมีเกือบทุกจังหวัดครับตอนนี้นะครับ
อืมเรียกว่าทั่วประเทศเลยนะครับ
ถูกครับผม